สวัสดีค่ะ
เราจะซื้ออันนี้ให้วาเลนไทน์
อะไร
ดอกไม้ปลอม
ไอเอกกันแดงไง
ก็เลยบอกว่าไม่ชอบอ่ะ
<laughs> แม่หนูกรี๊ดลั่นบ้านเลยหนูดีใจ
แต่
เจ้าของสั่งมาให้เขา เขาซื้อมาให้หนูแล้ว เขาจะเซอร์ไพรส์หนูเปล่าขนส่งมาวางไว้หน้าบ้าน เขาเสียใจจนว่า
พูดถึงไหนอะก็พูดเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดถูกใจนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเริ่มที่ตะกร้านี้เลยแล้วกันนะคะ คุณพี่นะ
4 ปี
เริ่มตะกร้านี้เลยแล้วกันลูกค้าจ๋านี้เลย นี่นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นข้อมือลายเมษาคุณพี่พร้อมจี้ปีนะคะศาสตร์12 ปีเกิดคุณแม่เกิดปีไหนแจ้งแม่ค้าได้เลย ตะกร้านี้จาก 229 คุณแม่จ๋าเหลือพารา 189 บาทคุณแม่ เป็นข้อมือพร้อมจี้ปีนะคะศาสตร์ใส่ส่งเสริมปีเกิดแก้ตกแก้ชง คุณพี่เกิดปีไหน คุณพี่คอมเมนต์เบอร์ตะกร้าเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องนะคะลูกค้าจ๋า <coughs> เอาปีเกิดให้ดูเนาะนะคะพี่ขาใส่ส่งเสริมปีเกิดแก้ตกแก้ชงนะคะ คุณพี่นะเกิดปีไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋า เกิดปีไหนลูกค้าจ๋าแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวแม่ค้า เอาปีเกิดให้ดูเนาะเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากเคาะจอเคาะใจอยากดูงานตะกร้าไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยค่ะ ตะกร้านี้เนาะจะเป็นข้อมือลายเมษาพร้อมจี้ปีนะคะสัตว์เขาจะมีความแต่งกระดิ่งลูกค้าจ๋ากระดิ่งใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้านะรุ่นนี้ลูกค้าจ๋าเขาจะปรับระดับไม่ได้นะ จะเป็นงาน free size ค่ะ ใส่ขึ้นข้อมือแล้วคือแบบว่าสวยเลยสวยเลยคุณแม่ อยากชมอยากดูงานตะกร้าไหนแจ้งแม่ค้านะคะ คุณพี่นะแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ น้องพร้อมรีวิวสินค้าตัวจริงให้ อันนี้จะเป็นปีมะโรงคุณแม่ฟังเสียงกระดิ่ง กระดิ่งก็คือใช้งานได้จริงค่ะลูกค้าจ๋านะ อันนี้เป็นปีมะโรงปีงูใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเนาะจาก 229 วันนี้ในไลฟ์สดให้ 189 ค่ะ น้องให้ลูกค้าอยู่ที่ 189 บาท เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ นอกไลฟ์ไม่มีให้นะ อันนี้จะเป็นปีมะเมียลูกค้าจ๋า อันนี้เป็นปีมะเมียนะ ลูกค้าเกิดปีไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็นปีกระต่ายค่ะนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นปีกระต่ายนะ ใส่ส่งเสริมปีเกิดแก้ตกแก้ชงคุณแม่จ๋าใครอยากได้ลูกค้ากดสั่งได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีจอลูกค้าค่ะ เป็นปีน้องหมานะคะ คุณพี่นะ งานสวย งานสวยลูกค้าจ๋าใครอยากได้คุณพี่กดสั่งได้เลยนะ สั่งซื้อวันนี้คุณแม่จ๋าหนูจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ เป็นวันนี้ทุกบ้านนะ คุณพี่ขาคุณพี่เกิดปีไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ขาเกิดปีไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สั่งวันนี้นะคะ น้องจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นวันนี้ทุกบ้านเลยนะ ไม่ต้องรอสินค้านานค่ะ ถ้าอยู่ใกล้เคียงจังหวัดปราจีนบุรีนะคะพรุ่งนี้ได้รับค่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่จ๋างานสวยหนูให้ลูกค้า 189 เท่านั้นนะคะ คุณพี่นะ ใครอยากได้คุณแม่กดได้เลย ใครอยากได้คุณแม่กดสั่งกดซื้อได้เลยนะคะ สั่งวันนี้คุณแม่จ๋าหนูจะส่งวันนี้เนาะหนูจะส่งวันนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ ลูกค้าอ่ะต่อมาคุณ